ไปชมการต่อบอลที่สวยของเจนกันเลยค่ะไปแล้วขอเถอะแผนนี้นะคะต่อบอลสั้นแทงช่องดูง,ง่ายไปหมดเลยค่ะ <c oughs> ดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะจจนไปยืมไอดีมาค่ะเป็นไอดีของ FC คุณตั้งค่ะคุณตั้งใจดีมากๆเลยนะคะให้เจนยืมไอดีมาด้วยนะคะค่ะวันนี้เจนจะมาเล่นแผน4 1 4 1นึ่ะคะว้าโคด้ดเทลิมค่ะเจนขอบอกไว้ก่อนนะคะว่า แผนนี้แรมากๆเลยค่ะทุกคน <Wow. S 1> เพราะว่าเป็น MF ถึง4ตํตำแหน่งเลยคะ่ะซึ่งเจนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะทุกคน <Wow. S 1> แล้วเพื่อเพิ่มความบันเทิง <Wow. S 1> เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเจนเลยจัดแผนกองกลางถึงกองหน้าเป็นนักเตะไอคอนิกโมเมนต์ญี่ปุ่นหมดเลยคะ่ะ <Wow. S 1> และที่ขาดไม่ได้นะคะตัวสำรองเจนก็เป็นไอคอนญี่ปุ่นนะคะ <Wow. S 1> ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเอาทีมไปส่งังแล้งกันเลยค่ะกดแล้วนะคะเดี๋ยวรอจับคู่แป๊บนึงนะคะชวัเข้าไปส่องบ้างนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะมาแล้วค่ะเป็นเจมได้เริ่มเขี่ยบอลก่อนนะคะบุกจากซ้ายไปขวา จนได้ใส่เสียงภาคเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะเพื่อให้เข้ากับไอคอนญี่ปุ่นค่ะถามว่าเจนฟังรู้เรื่องไหมบอกเลยว่าไม่เลยค่ะ เมาแล้วมาแล้วเอ่อเข่าไปแล้วค่ะยืดอีกนะคะครูบอเข้าหนักไปหน่อยเสียฟาวเลยค่ะ いやー目が覚めけが握りやすくなりましたしね、えー、このまま流れに乗ればいいですけどもねしかしいい時間帯ですよね、相手の出方がどう来るか注目ですねファビンヨからムビンヨファンヨดักบอลได้หาวดยังไงวนแล้วใจบอลอยู่ที่คากะวะแทงออกข้างให้นากามุระ ปุ๊บอืมล้มหน้าค่ะโอ้โหบ ยากกันนะคะเนี่ย <c oughs> จากที่เจนเล่นมานะคะ <c oughs> ไอ้คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ <c oughs> วิ่งเร็ว <c oughs> ยิงคม <c oughs> เลี้ยงบอลดีกันทุกตัวเลยค่ะ <c oughs> แต่มีข้อเสียก็คือการเข้าปะทะและลูกมงนะคะ <c oughs> <c oughs> ปึ๊บต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปชมการต่อบอลสวยๆของเจนกันเลยค่ะไปอีกแล้วขอเหอะติดเซฟนะคะ ชูแอปเดวิดจายบอลเกือบจะเบาไปนะคะเดวิดออกซ้ายมาให้โรนันโด ซาคาอีโดโลนันโดชอบเอาบอลไปโอ้ชึบ เย่แล้วค่ะเล่นเสียวแบบนี้จะโดนลงโทษไหมเอ่ยรีบเขี่ยออกไปเลยเค่ะแผนนี้นะคะเจนชอบอีกอย่างก็คือกลางห้าคนเนี่ยลงมาช่วยเกมรับได้ดีมากๆเลยค่ะดไฟ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกค่ะเดี๋ยวเราไปต่อครึ่งหลังกันเลยนะคะมาแล้วบ๊<า>ล パスでเดตส์มเขาสิยูร่ากคาว้เัให้บอลแรงไปหน่อยค่ะโลนโดยังได้ยูอีนามโตยังบอลได้นะคะ ปูโยซ้อนไว้ทันหวดยาวขึ้นหน้าไปบอลอยู่ที่โอเว่นโอเว่นไหลต่อแต่ไม่ผ่านโลเบอร์สันนะคะ,นนะ,คะมีอุระขึ้นหวังจะชิ่งหนึ่งสองเอ้ยโดนลุมแบบนี้ก็เรียบร้อยสิคะ อบอลเฉละแบบนี้ก็ยิ้มหวานเลยค่ะปื้คูบโบะจ่ายแม่นมากคา,ากะวะออกขวาให้อินนอิอิโนอิตอกส้นคูบโบปิดอ,อ,อย่างที่เจนบอกไว้เลยค่ะ ไอคอนญี่ปุ่นมองได้ไม่ค่อยดีนะคะเป็นจังหวะบุกของผู้ต่อสู้บ้างนะคะไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่านะคะเจอแผนแล่แผนนี้เกมรับสองชั้นแน่นๆไปเลยคะ่ะเ มาเป็นจังหวะสวนกลับของเจนบ้างคราวนี้เหมือมนนั้งแต่จะเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะเจนรีบกดหยุดเกมให้ไวเลยค่ะ นาวโรเรียกฟ้าวได้เฉยเลยนะคะรอตัวแบบวูดวิดค่ะทำดีมากเดี๋ยวเปลี่ยนตัวสำรองบ้างนะคะเหนื่อยแล้วค่ะไปลุยกันต่อเลยค่ะ แผนนี้นะคะต่อบอลสั้นแทงช่องดูง่ายไปหมดเลยค่ะ หมดเวลาการหนึ่งขันค่ะค่ะเป็นเจนนะคะชนะไป2ประตูต่อศูนย์ค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดซับสไคร b ์ให้เจนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการํำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย